สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเนาะแต่วันนี้นะคะเราจะมีใช้ทั้งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะคะข้อไหนใช้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้อไหนใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือข้อไหนใช้ทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าทวนสูตรกันนิดหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรของเขาคืออะไรเอ่ยด้านคูณด้าน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ด้านทุกด้านเขายาวเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นสูตรของเขาเลยเป็นด้านคูณด้านมันเท่ากันทุกด้านมันเลยไม่มีด้านกว้างกับด้านยาวนะคะการที่จะมีด้านกว้างกับด้านยาวได้คือต้องมีด้านใดด้านหนึ่งสั้นหรือยาวกว่ากันเนาะโอเค อ่ะต่อมาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว เพราะเขาจะมีด้านกว้างกับด้านยาวนะคะด้านที่ตรงข้ามกันจะเท่ากันดูข้อที่1วิธีทำนะคะ เราได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมแปลกๆแบบนี้ แต่เรายังไม่ได้รู้ความยาวของเขาทุกด้านถูกไหมคะนักเรียนดูด้าน3ขีดด้านนี้เขายาว6เซนติเมตรแสดงว่าด้าน3ขีดตรงนี้ก็ต้องยาวเท่าไหร่ด้วยยาว6เซนด้วยนะคะจำนวนขีดเท่ากันความยาวจะเท่ากันเนาะด้านนี้1ขีดยาว3เซนด้านนี้1ขีดก็ต้องยาว3เซนติเมตรด้วย โอเคนะ ด้านนี้2ขีดก็ต้องยาวเท่าไหร่เอ่ย4เซน พอด้านนี้2ขีดเขาก็ยาว4เซนนะคะ คราวนี้การที่เราจะหารูปสี่เหลี่ยมได้เนี่ยนักเรียนต้องพยายามแบ่งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม สมมติ ครูแบ่งครึ่งให้ตรงนี้เป็นรูปที่1แล้วตรงนี้เป็นรูปที่1นะแล้วตรงนี้เป็นรูปที่2นักเรียนว่าทั้งสองรูปนี้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราแบ่งแบบนี้ไม่ได้เราต้องพยายามแบ่งยังไงก็ได้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสมมติครูขีดเส้นแบ่งครึ่งตรงนี้ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมรูปที่1และสี่เหลี่ยมรูปที่2นี่ แบบนี้เลย เป็นสี่เหลี่ยมรูปที่1และรูปที่2ถ้าครูอยากรู้พื้นที่ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดคือทั้งหมดตรงนี้เลยถูกไหมคะตอนที่มันยังไม่ถูกแบ่ง ครูต้องหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมที่1มาบวกกับรูปสี่เหลี่ยมที่2ถึงจะรู้ถูกไหมคะสมมุติครูให้รูปสี่เหลี่ยม ที่1สีอะไรดีสีอะไรดี สีเขียวก็ได้สมมติรูปที่1สีเขียวตรงนี้สีเขียว เราจะมาบวกกับรูปที่2ที่เป็นสีส้มนะคะ สี่เหลี่ยมหนูเขียนเลยสี่เหลี่ยมรูป ที่1 พื้นที่ก่อนสิพื้นที่ หรือเขียนว่าสี่เหลี่ยมรูปที่1ก็ได้นะคะรูปที่1มีพื้นที่ เท่ากับ เวลานักเรียนทำให้นักเรียนใส่เลข1ลงไปในสี่เหลี่ยมที่นักเรียนต้องการบอกครูว่าตรงเนี้ยคือสี่เหลี่ยมรูปที่1ที่หนูแบ่งไว้นะด้วยโอเคไหม ประมาณนี้นะคะแล้วอันนี้ก็เป็น รูปที่2เนาะ รูปที่2อันนี้เป็นรูปที่2อย่าลืมขีดเส้นแบ่งให้ครูด้วยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่1ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเห็นปะด้านนี้ยาว3ด้านนี้ ก็ต้องเป็น6เซนถูกไหมคะเพราะมันอยู่ด้านตรงข้ามกันมันก็ต้องเป็น6เซนโอเคปะ6เซนกับ6เซน แสดงว่ามันมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2ด้านแสดงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรคืออะไรคะกว้างคูณยาว กว้างคูณยาว คราวนี้กว้างเท่าไหร่ ตอนนี้เรามี2ด้านในสี่เหลี่ยมรูปที่1คือ6เซนกับ3เซนด้านกว้างต้องสั้นกว่าด้านยาวเสมอเพราะฉะนั้นกว้างเป็น3ยาวเป็น6 6คูณ3ได้18หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เสร็จแล้วค่ะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปที่1ต่อมาครูเปลี่ยนเป็นสีส้ม สี่เหลี่ยมรูปที่2มีพื้นที่ มาดูสี่เหลี่ยมรูปที่2บ้าง คือตรงนี้ถูกไหมเอ่ย ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนี่ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน4กับ4ด้านตรงข้ามฝั่งนี้เป็น6ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็ต้องเป็น6โอเคไหม4กับ6มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2ด้านคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ใส่สูตรค่ะกว้างคูณยาวแสดงว่าข้อนี้ทั้งสองรูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมดเลยเนาะ มีเลข4กับเลข6ค่ะ กว้างต้องสั้นกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นกว้างเป็น4ยาวเป็น6 4คูณ6ได้24หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร คราวนี้ หนูเขียนว่าสี่เหลี่ยม มันก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมเนาะมันรูปหลายเหลี่ยมเพราะมันมีหลายเหลี่ยมมากเลยเนี่ย1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยม4เหลี่ยม5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยม8เหลี่ยมนะคะ คราวนี้เราจะเป็นการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปหลายเหลี่ยมเนาะครูเขียนโจทย์ผิดนะคะต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะมันมีมากกว่าสี่เหลี่ยมเนาะรูปหลายเหลี่ยม หนูเขียนเลย รูปหลายเหลี่ยม หอลออายอหลาย หลายเหลี่ยม มีพื้นที่ พื้นที่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่ง สี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะบวกกับสี่เหลี่ยมรูปที่สองถูกไหม สี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งคืออันนี้ คิดได้เท่าไหร่เอ่ย18ตารางเซนติเมตรก็เอามาบวกกับสี่เหลี่ยมรูปที่สอง นี่สี่เหลี่ยมรูปที่สองคิดได้เท่าไหร่เอ่ย24ตารางเซนติเมตร18บวก24จะได้42หน่วยก็เป็นตาราง เซนติเมตร แล้วหนูก็ต่ออบตเป็นเลขไทยเสร็จโอเคนะ มันจะทำเยอะหน่อยนะคะคือนักเรียนต้องแบ่งรูปสี่เหลี่ยม เนาะต้องแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็น1รูป2รูปนะคะแล้วก็หาพื้นที่2อันแล้วเอามาบวกกันก็จะได้เป็นคำตอบของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ก็เป็นตอบเป็น42ตารางเซนติเมตรนะคะที่มันเป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะมันมีหลายเหลี่ยมมากเลยเนาะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อย่างข้อนี้ก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะแต่เราสามารถหาพื้นที่ของเขาได้โดยการแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เรารู้จักก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะมาดูข้อที่2ค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ อย่างแรกหาด้านที่มันมีความยาวเท่ากันก่อนนะคะ1ขีดคือ8นิ้วแสดงว่าด้านนี้ก็ต้องยาว8นิ้วด้านนี้ก็ต้องยาว8นิ้วถูกไหม2ขีดคือ7นิ้วแสดงว่าด้านนี้ก็ต้องยาว7นิ้วนะคะคราวนี้หาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมกันลองแบ่งก่อนสมมติครูขีดเส้นแบ่งตรงนี้ปุ๊บ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมรูปที่1กับสี่เหลี่ยมรูปที่2วิธีทำ เขียนเลย สี่เหลี่ยมรูปที่1มีพื้นที่ สี่เหลี่ยมรูปที่1มีพื้นที่ อันนี้คือสี่เหลี่ยมรูปที่1ของเรานะคะ ด้านนี้ยาว8ด้านนี้ยาว8ด้านนี้ยาว8ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยด้านทุกด้านเขาจะยาวเท่ากันแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามตรงนี้มันก็ต้อง8นิ้วเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะสี่เหลี่ยมรูปที่1เนี่ยเราจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรของเราคืออะไรด้านคูณด้าน หนูก็เขียนสูตรไปเลยค่ะด้าน คูณด้าน มีเลขตัวเดียวคือเลข 8 คูณกันค่ะ8คูณ8ได้ 64 ใส่หน่วยเป็นตารางนิ้ว แบบนี้เป็นตารางนิ้วนะคะ ต่อมาสี่เหลี่ยมรูปที่ 2 มีพื้นที่ เท่ากับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันคือ 7 นิ้วถูกไหมคะ ส่วนด้านนี้เป็น 12 นิ้ว มันต่างกันและ ถ้าต่างกันเนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นเขาเรียกอะไรนะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะเพราะจะมีด้าน2ด้านที่เขายาวเท่ากันแบบนี้ และด้านนี้ก็จะยาวเท่ากับด้านตรงข้ามอีก 12 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่2เนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะมันมีความกว้างกับความยาวนะคะ อย่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเขาจะมีแค่ด้านเนาะ เลขมันจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรของเราคือกว้างคูณยาว มีเลข2เลขค่ะ 12 กับ 7 ด้านสั้นคือด้านกว้างก็เป็น7คูณ12 7คูณ12 เป็น 84 หน่วยเป็นตารางนิ้ว ได้แล้วสี่เหลี่ยมรูปที่2 เพราะฉะนั้นถ้าครูต้องการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้ก็ต้องเอา 1 มาบวก 2 ก็เขียนเลยค่ะ เขียนเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ รูปหลายเหลี่ยมมีพื้นที่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมที่1บวกสี่เหลี่ยมที่2 สี่เหลี่ยมที่1เราคิดมาได้เป็น 64 บวกกับสี่เหลี่ยมที่2คือ 84 บวกกันจะได้ 148 ตาราง นิ้ว จบแล้วหนูก็ต่ออบตอบเป็นเลขไทยนะคะ วันนี้จะทำเยอะนิดหนึ่งนะคะ เยอะนิดหนึ่งหารูปสี่เหลี่ยม2รูป แล้วเอามาบวกกันกลายเป็นรูปหลายเหลี่ยม เวลาแบ่งดูดีๆนะคะ แบ่งด้านไหนเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ